ญาติโยมที่ถวายของเสร็จแล้วก็หาที่นั่งตามสะดวกได้เลยนะ ก็เจริญภาวนา ดูลมหายใจเข้าออก การเจริญอานาปานสติ นะก็คือการที่เราเนี่ยนะ ให้จิตของเราตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก การให้จิตตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว เป็นอุบายวิธี ที่พระผู้มีพระภาคได้ทรง ตรัสรู้ รู้วิธีในการที่จะ ทำให้เห็นสัจจะความจริงของธรรมชาติก็คือตัวจิต ว่าจิตนี้มี การเปลี่ยนแปลงมีการเกิดมีการดับ ด้วยการสร้างอารมณ์อันเดียว เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง พระผู้มีพระภาคก็เคยหลง ว่าจิตเป็นเรา จิตมโนวิญญาณเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเรา ดังนั้นตัวจิตมโนวิญญาณก็ จะแสดงถึงสัจจะความจริงของเขา มันจะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอด พระศาสดา เห็นเช่นนั้นจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง มีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เรานำจิตตั้งอยู่กับลมหายใจแล้ว จิตก็ไม่ได้เป็นไปตาม อำนาจความอยากของเรา แต่จะเป็นไปตามความเป็นจริง จิตเกิดแล้วก็ดับ จิตเป็นของเกิด สิ่งใดที่เกิด สิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา พระศาสดาตรัสว่าปฐมังจิตตังอุปนัง แรกที่จิตเกิด ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง คือแรกที่วิญญาณปรากฏ เมื่อจิตเป็นของเกิด สิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้ว มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว ที่จะไม่มีความแตกดับเป็นธรรมดานั้นนะ ไม่ใช่ฐานะ นั้นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว ย่อมมีความแปรปรวนมีความเสื่อมสลาย มีความดับไปเป็นธรรมดา นี่เป็นสัจจะความจริง ไม่ว่าจะเป็น รูปหรือเป็นนาม จะมีความหยาบหรือความละเอียดก็ตาม นี่คือสัจจะ ความจริงที่ เมื่อใครเข้าไปเห็นชื่อว่า เป็นการเห็นสัจจะอันประเสริฐ ก็คือการเห็นอริยสัจสี่นั่นเอง พระองค์เรียกว่าเป็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การเห็นการเกิดการดับ ก็คือเห็นสิ่งหนึ่ง มีขึ้น แล้วก็หายไป จิตที่เคยรู้ ลมหายใจ มีขึ้นแล้วก็หายไป ไปคิดไปนึก ไปรู้สึกอารมณ์อื่น ขณะที่จิต ดับจากลมหายใจไป จิตเองก็ดับตัวลมเองก็ดับจากความรู้ของจิต ก็เลยเรียกว่ารูปดับ จิตก็ดับรูปก็ดับ ดังนั้นถ้าจิตดับ จิตที่เคยตั้งอยู่ในที่ใด สภาพธรรมในที่นั้นก็ดับไปด้วยเหมือนกัน พอหลุดจากลมหายใจไปคิด ความคิดเกิด ความคิดเป็นนามธรรม ก็เรียกว่านามเกิด ซึ่งเวลาหลุดไปคิดหลุดไปในเรื่องของนามธรรมเนี่ย มันหลุดไปได้ทั้งความคิดอดีต ความคิดที่ปรุงในอนาคต หลุดไปรู้สึก สุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง นี่คือนามธรรมที่ จิตไปตั้งอาศัย นามธรรมที่รู้ขึ้นมาก็คือเกิดนั่นเอง นามธรรมจะมีได้ก็ต้องมีจิตไปตั้งอาศัย นั่นก็คือจิตเกิด จิตเกิด นามรูปเกิด จิตดับ นามรูปดับ ดังนั้นความรู้ เกิดหน้าที่ใด นามรูปก็เกิดหน้าที่นั้น เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปบนผืนนา หรือแสงที่ส่องไปกระทบฉาก แสงส่องไปกระทบฉากเกิดรัศมีของแสง เช่นแสงแห่งดวงอาทิตย์ สาดส่องมากระทบ ฝาเรือน กระทบดิน กระทบน้ำ ก็เกิดรอยแดดอยู่ที่ฝาเรือนที่ดินที่น้ำ ผมเรียกว่ารัศมีของแสง รัศมี ซึ่งรัศมีเปรียบเหมือนวิญญาณ เป็นกริยาที่รู้แจ้งขึ้นมา นั่นก็คือจิตเกิด มันรู้อะไร รู้อารมณ์ที่มันไปตั้งอาศัย อารมณ์นั้น เป็นรูปหรือเป็นนาม ถ้าเป็นรูปก็คือรูปเกิด ถ้าเป็นนามก็คือนามเกิด นั้น พอจิตเกิด นามรูปก็เกิด จิตดับ นามรูปก็เลยดับ มันอาศัยกันเกิดขึ้น ดังนั้นการอยู่กับลมหายใจเข้าออก จึงเป็นเหตุให้เราสามารถกำหนดรู้ การเกิดดับของรูปและนามได้ นามธรรมทุกประเภท การมีขึ้นในความรู้เนี่ยคือการเกิด การหายไปก็คือการดับ เราจะเห็นการเกิดดับ ของนามรูปอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเราต้องเข้าใจอะไร เราต้องเข้าใจ สูงขึ้นไปยิ่งขึ้นไป คือการที่มันเกิดมันดับเนี่ย มันหมายถึงการที่ตัวตน ที่มันปรากฏมีขึ้นเนี่ย มันมีชั่วคราว มันไม่ได้มีถาวร สิ่งที่ มีตัวตนขึ้นมา ชั่วคราว มีขึ้นมาแล้วแปรเปลี่ยนและดับไปพระองค์เรียก อาการหรือลักษณะอย่างนี้ว่าอนัตตา คือมันไม่ใช่อัตตา มันไม่ใช่ตัวตน เรามีตัวตนวันนี้เป็นรูป เราพูดว่าตัวตนตัวตน ของเราเราก็พูดได้100 กว่าปีตัวตนก็หายไป ดังนั้นตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร ไม่มี เป็นสิ่งที่มีขึ้น แปรเปลี่ยนและหายไป นั่นคือความไม่ใช่ตัวตนจริงพระองค์เรียกว่าอนัตตา สิ่งใดที่เป็นอนัตตาเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไร เราต้องมีปัญญาให้แยบคายละเอียดขึ้นไปอีก นั่นคือขณะที่เรา เห็นมันแตกสลายไป เราไม่ได้แตกสลายไปตามมัน เราเห็นอยู่ซึ่งการดับไปของมัน แต่เราไม่ได้ดับไปด้วย เราเห็นอยู่ซึ่งการเกิดของมัน การแปรเปลี่ยน การแตกสลาย พระองค์เลยเปรียบเหมือนการที่เราเห็น คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผา เราไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผา เพราะนั่นเป็นกิ่งไม้นั่นไม่ใช่เรา หลักการเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่เรา เห็นสิ่งใด มีการเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนและดับไป ที่สุดของการเห็น มาก จะทำให้เราเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่คือปัญญาที่จะแยก เราออกจากสิ่งนั้น แยกความเป็นเราออกจากสิ่งนั้น แยกออกมาได้ ดังนั้นตัวรูปก็เกิดดับ ตัวนามธรรมก็เกิดดับ พระองค์จึงบอกว่ารูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย นามธรรม มีเวทนามีสัญญามีสังขาร มีวิญญาณ ล้วนเกิดดับทั้งสิ้นพระองค์จึงบอกว่านามธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย เวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาไม่ใช่ของเธอสังขารไม่ใช่ของเธอ และวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนาน ดังนั้นการเห็น ความเป็นอนิจจังการแปรเปลี่ยน การเห็นความดับ การเห็นความเป็นอนัตตา จึงเรียกว่าเป็นปฏิปทาเพิกถอนความยึดถือในความเป็นตัวตน หรือที่เรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะ เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนไว้มากที่สุด เป็นการก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมิเข้าสู่ความเป็นอริยะ ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนา กับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแก่คณะสงฆ์รวมทั้งผู้ที่กระทำจาคะสมทา มาจากทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้มาสั่งสมสุตตะในกรรมของตถาคต ได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอ สมจริยายะได้มาสร้างกุศล กุศลกริยายะ ได้มาทำบุญปุญญกริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ